นี่จ้าทุกคนอันนี้เป็นกุ้งฝอยเด้อค่ะ กุ้งฝอยแช่แข็งมาค่ะ นี่มาจากเวียดนาม อันนี้กุ้งฝอยมาจากเวียดนามค่ะเดี๋ยวปิวจะมาคั่วมาคั่วกินมานี่ นี่ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะคั่วกุ้งฝอยเป็นกินมาค่ะนี่โอ้หอมหอมกลิ่นอันนี้ ใบมะกรูดตะไคร้นี่ค่ะ โอ้ อยากแซ่บค่ะทุกคน กำลังนึ่งข้าวอยู่ตอนเนี้ย นึ่งข้าวอยู่ค่ะ คนโอ้เป็นตาแซ่บปะค่ะเวลา นี่มามาค่ะทุกคนกินข้าวกับปิวค่ะตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอันนี้มีไก่อบเหลือแต่เมื่อคืน ไก่อบเหลือแล้วก็แครอทเนี่ย กินกับอันนี้ค่ะ เป็นกุ้งฝอยค่ะทุกคน กุ้งฝอยขัวกุ้งฝอยนี่ กับข้าวเหนียวอ่อนๆมาเด้อมาเด้อจ้าทุกคน อืมไร้แตกกินข้าวพร้อมกับปิวค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวหนึ่งบ้านฮ้อน นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปั้นกินกับตำบักหุ่งบ่เนี่ย นี่ซีมคุยจะค้ำหรือวะเนี่ย อืม ตำบักหุ่ง อืมขอบแทบ อันนี้คุยกับกุ้งฝอย ดูล่ะ กุ้งฝอยค่ะทุกคนกุ้งฝอยขัว อืม สักพัก มามากินข้าวพร้อมกับปิวครับทุกคนผู้ใดบ้านกินข้าวมาเด้อ สักพักแซ่บนะ อืม ตำบักหุ่งเหรอ อืม
Customer assistance to the parts counter, please. Customer assistance to the parts counter. Customer assistance to the parts counter, please. Customer assistance to the parts counter.
Let's see what that was about.
<laughs>